พุทธศาสนาเป็นมาอย่างไร จุดของพุทธศาสนาจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนาเป็นมาด้วยกฎระเบียบใช่ไหม เป็นมาด้วยอานิสงส์ความสมบูรณ์ยศถาบรรดาศักดิ์มากมายอย่างนั้นใช่ไหม แต่พวกเรามาไล่เลียงซักไซไล่เลียงดูแล้วนะ หลักของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นมาเกิดขึ้นมาได้ในจุดที่พระพุทธเจ้าไปบำเพ็ญ ที่พุทธคยาเนี่ยลูกหลานศรัทธาญาติโยม บำเพ็ญในคืนวันเดือน6 เพ็ญนั่นแหละนี่แหละพุทธศาสนาเกิดในจุดนั้นล่ะ ไม่ใช่ว่าเกิดมาในจุดที่ ท่านสิทธัตถะเป็นกษัตริย์ แล้วก็ท่านสิทธัตถะ อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในศีลและวินัยไม่ใช่ สิทธัตถะ ที่ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือเกิดมาจากสมาธิ พูดอย่างนั้นได้เลย เพราะนั้นเรื่องการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงทั้งมวลนะ มันออกมาจากสมาธิตรงนั้นเรื่องเน้นเรื่องสมาธิเนี่ยนะเราจะไปเน้นเรื่องกฎเรื่องระเบียบเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องความร่ำมั่งมีสีสุขอันนั้นปลายนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ เพราะนั้นเรื่องการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงทั้งมวลนะ มันออกมาจากสมาธิตรงนั้นเรื่องเน้นเรื่องสมาธิเนี่ยนะเราจะไปเน้นเรื่องกฎเรื่องระเบียบเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องความร่ำมั่งมีสีสุขอันนั้นปลายนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ปลายมันเป็นเรื่องของปลายแถว แต่ว่าต้นแถวจริงๆที่เกิดขึ้นมาจริงคือ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคลนต้นโพวันเดือน6 เพ็ญนั่นนะจุดนั้นนะเป็นจุดกอไก่ เป็นจุด A เป็นจุดหนึ่งเลยล่ะขึ้นมาจากจุดนั้น พระพุทธองค์ทำอย่างไรเนี่ยจุดนั้นพวกเราควรจะศึกษาเป็นอย่างยิ่งเลยท่าน ควรจะศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพุทธะในจุดนั้นจุดที่ เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ที่พระองค์ไปบำเพ็ญอยู่ทั้ง6 ปีเนี่ยออกจากเวียงวังไปแล้วไปบำเพ็ญอยู่ในป่า ถึง6 ปีลองผิดลองถูกลองถูกลองผิด เหมือนกับไป ทาบกิ่งต้นไม้ไปทาบติดตาไม้ไป จะทำยังไงจึงจะให้ต้นไม้เนี่ยเป็นผล ได้ผลโดยเร็วจะทำยังไง นี่แหละไปทดสอบทดสอบทดลองทดลองทดสอบถึง6 ปี ไปทรมานกายก็เท่านั้น ว่ากิเลสมันอยู่ในกายแต่ไม่ใช่อยู่ในกาย คล้ายๆว่า ในที่แรกก็คิดว่าท่านก็มองจะไม่มองไม่เห็นใจใช่ไหมล่ะ ท่านก็มองเห็นแต่ร่างกายมองเห็นกันแต่ร่างกายท่านก็ทรมานร่างกาย อดพระกยาหารทั้ง49 วันไม่ฉันอาหารนะ จนร่างกายผายผอม ผอมโกกหมดเลย แต่ที่นี่ก็ กิเลสภายในใจกิเลสราคะโทสะโมหะมันก็ยังมีอยู่ในใจมันอยู่ในความรู้สึกนึกคิด มันไม่ใช่มันไม่น่าจะใช่กิเลสมันไม่ใช่อยู่ในกาย มันอยู่ในความรู้สึกนึกคิดนะนี่ ไงนะ จากนั้นท่านก็เลยมา ตั้งต้นใหม่ ก็เลยเสวยพระกยาหาร พอเสวยพระกยาหารเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ตั้งต้นใหม่ ตั้งต้นใหม่ท่านสำนึกนึกคิดได้ว่าสมัยเมื่อ เป็นพระกุมาร ไปแลกนาขวัญกับพระบิดา ในวันนั้น ไปเสด็จออกไปแลกนาขวัญที่กรุงกบิลพัสพระบิดาไปแลกนาขวัญ จากนั้นพวกพระพี่เลี้ยงสนมกำนัน ก็นำเจ้าชายทิฏฐะ ออกไปอยู่หน้างาน จะได้พอไปอยู่หน้างานทีนี้ก็นางสนมกำนันทั้งหลายก็อยากจะไปดูพระเจ้าแผ่นดินไถนาใช่ไหมล่ะ ก็เลยปล่อยให้สิทธัตถะนั่งให้นอนอยู่ที่โคนต้นว่าเง่าต้นว่าอยู่ร่มต้นว่าคนเดียว พวกนั้นก็เลยสนมก็เอาไปดู ไปดูพระเจ้าแผ่นดินไถนา พอระลึกได้เนี่ยพระสิทธัตถะ พระกุมารเนี่ยสิทธัตถะยังเป็นเด็กน้อยเนี่ย เห็นไม่มีใครเนี่ยไม่มีใครสักคนเฝ้าอยู่ในพระองค์ พระองค์ก็ลุกมานั่งขัดสมาธิ พอนั่งขัดสมาธิเสร็จแล้วกำหนดลมหายใจเข้ารู้หายใจเข้าหายใจออกรู้หายใจออก จนสติสัมปชัญญะจิตรวมสงบเป็นหนึ่งแล้วเกิดญาณทัศนะเกิดฌานเกิดความรู้พิเศษขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นนะเป็นเบื้องต้นของท่านสิทธัตถะ ที่ท่านนั่งภาวนาตามลำพังแต่ทำไม เราจึงถามว่าทำไมโตเด็กๆเล็กๆขนาดนั้นทำไมใครไปสอนท่าน ท่านจึงรู้จักวิธีกรรมวิธีการอย่างนั้น เพราะนั้นลูกหลานศรัทธาญาติโยมมันเป็นอุปนิสัยนะ เป็นอุปนิสัยเก่าแก่เพราะว่าท่านเป็นฤาษีชีไพร เป็นนักพจน์นักบวชอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยแหละ บำเพ็ญอยู่อย่างนี้แหละ เกิดมาพบหน้าชาติหน้า เกิดมากันนั่นแหละมันเป็นอุปนิสัยพอเห็นแล้วมันชอบใจในจุดนั้นเลย รู้จักวิธีกรรมวิธีการในการประพฤติปฏิบัติในจุดนั้นเลย เพราะนั้นท่านจะเน้นนั่งสมาธิอยู่ที่โคนต้นโพในวันเดือนหกเพญนั้น ทั้งที่เป็นเด็กกุมารเนี่ย จากนั้นคราวนั้นพอเสร็จแล้วพระองค์ก็ไม่เคยนั่งภาวนาอีก ต่อไปในประวัตินะในประวัติ จากนั้นก็เนี่ย ในเมื่อพระพุทธเจ้าอายุ29 ปี บำเพ็ญถึง6 ปีก็6 ปีก็เท่ากับอายุ35ใช่ไหมล่ะ อายุ35อายุ39จะ36 ปีนั่น ที่ท่านอยู่ตามลำพัง แต่ท่าน ที่เรานั่งภาวนาที่ ต้นว่าข่าวนั้นสมัยเป็นพระกุมาร อันนั้นกำลังเป็นหนทางนะ ท่านระลึกย้อนหลังนะ อันนั้นกำลังเป็นหนทาง จากนั้นพระองค์จึงได้ ตั้งจิตแน่วแน่ว่า เราจะกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างสมัยเมื่อ เป็นพระกุมารสมัยนั้น นั่นแหละในวันนั้นวันเดือนหกเพ็ญ ที่โคลนต้นโพพุทธคยานะ วันนั้นพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเดือนหกเพ็ญใช่ไหมล่ะ นายโสธิยะเป็นคนในละแวกนั้นนะ ไปตัดหญ้าไปเกี่ยวหญ้า ไปตัดหญ้ามาเพื่อจะมามุงหลังคาบ้านตัวเอง พอมัดหญ้าคาเสร็จแล้วหญ้าคาข้าง ละสี่กำมือนะ ฉะนั้นก็มาหาบมาผ่านมาเห็นสิทธัตถะนั่งอยู่ตามลำพัง ท่านสิทธัตถะนั่งอยู่ตามลำพังอยู่โคนต้นไม้ต้นโพเนี่ย ต้นโพมันก็ลากมัน ลอยตะปุ่มตะป่ำมา เราคงนั่งไม่สบาย นายโสธิยะเนี่ยคนที่นิสัยอุปนิสัย เห็นกันมันรักเมตตากันเลยนะ มีแต่ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์กันเลย นายโสธิยะก็เลยนำหญ้าคาไปมอบให้ท่านสิทธัตถะทั้งที่ตัวเองไปเกี่ยวหญ้าคามาทั้งวัน ไปเกี่ยวมาทั้งวันมอบให้ ท่านสิทธัตถะก็ได้หญ้าคานายโสธิยะ ข้างละสี่กำมือนะ ท่านก็ลากหาทำเลที่นั่ง ไปได้ทางทิศตะวันออกของต้นโพนะ ท่านก็นั่นนะเกียร์ หญ้าแฝกหรือหญ้าคานะ ประสานกันเสร็จแล้วให้เป็นอาสนะ จากนั้นท่านสิทธัตถะขึ้นไปนั่งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะ ยังพระอาทิตย์ยังไม่อัสดงยังไม่ตกดินยังมีแสงสว่างอยู่นะ จากนั้นท่านขึ้นไปนั่ง พอไปนั่งเสร็จแล้วก็ขาขวาทับขาซ้ายนะ ทำกายให้ตรงจากนั้นก็มือขวาทับมือซ้าย จากนั้นพระองค์ก็กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออกอันนี้ฟังเอาไว้นะลูกหลานนะจุดนี้แหละกรรมฐานของพระพุทธเจ้า จะเป็นคณาจารย์ไหนก็ตามที่สอนพวกเราให้ทำอย่างนู้นทำนี่ทำแต่ให้พวกเราฟังเอาไว้จุดนี้คือจุดเบื้องต้นจุดเริ่มต้นของท่านสิทธัตถะ คือจุดเริ่มต้นของพระพุทธเจ้า แต่ถึงหลวงปู่มั่นจะพูดว่าภาวนาพุทโธนะ อันนั้นเราก็ฟังเอาไว้ แต่เราก็ต้องศึกษาว่าพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้ ที่โคลนต้นโพนะท่านทำอย่างไร นี่แหละภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนะ ท่านนั่งขัดสมาธิในโคนต้นโพในวันเดือนหกเพ็ญวันนั้น แต่ว่าเมื่อท่านนั่งเข้าไปแล้วเนี่ย ท่านบอกมี พญามารเสนามาร เข้ามาลังควานลังแกเหมือนกับเรานั่งภาวนานะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ พอนั่งภาวนาเขาไม่รู้ว่างกไม่รู้ว่าง่วงไม่รู้ว่า หาวนอนเนี่ยไม่แต่ก่อนไม่เคยหาวนอนหาวนอน มาแล้วก็ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวอีกต่างหากเนี่ยพญามารนะ พญามารมันลังแกเพอยังคิดปุงฟุ้งไปอีก ไปหาเข้าร้านอาหาร ไปหานางตัณหาราคะอรดีไปหาสาวสวยอยู่ห้างสรรพสินค้าอีกต่างหาก ร้านกาแฟอีกต่างหากสาวเสิร์ฟสาวสวยอีกต่างหาก พระพุทธเจ้าท่านก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะท่านเคยอยู่กับเป็นฆราวาสมาก่อน ถ้าอย่างนั้นจะไปคิดได้ยังไงว่านางตัณหาราคะอรดีเข้ามารังแกเข้ามาเบียดเบียน ในท่านสิทธัตถะใช่ไหม นั่นเนี่ยพญามารก็ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวครบหมดเลยไง เพราะท่านจะ ไปสู่คุณงามความดีกิเลสมันลุมมาตุ้มนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะท่านคอยดูนะเวลาเราจะไปคุณหาคุณงามความดีนะ มันกิเลสมันจะเข้ามาปลุมมาตุ้ม ไม่อยากจะให้เราไปในทางที่ดีไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่เป็นธรรม มันจะลากมันจะถู แต่ถ้าท่านสิทธัตถะท่านมีความมั่นมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น เอาเถอะ ข้าพเจ้าจะไม่ถอยหลัง ข้าพเจ้าจะยึด คุณงามความดีเท่านั้นนะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าบำเพ็ญมาในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันขอบารมีเหล่านั้น ขอให้มาช่วยข้าพเจ้า พระองค์ถึงอธิษฐานนะอธิษฐานจิตถึงคุณงามความดีเหมือนกับนางแม่ธรณีบิดมวยผมนางแม่ธรณีใครเข้าน้ำใจ บิดมวยผม พญามารเหล่านั้นก็เลยล้มระเนระนาดหายไปกับน้ำพญามารก็หายไปนายตัณหาราคะเอาดีก็หายเพราะมีความพระพุทธเจ้ามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าคนเรามีสัจจะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วเนี่ยอันไหนมันขวางไม่ได้ทั้งนั้นนะ แต่ถ้าว่าเราอ่อนแอปวกเปียกเท่านั้นกิเลสเข้ามามารุมมาตุ้มหงายผึ่งทุกทีเรางั้นเถอะ เพราะนั้นพวกเราต้องมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นการประกอบคุณงามความดีนะ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านประกอบอย่างนั้นนะจากนั้นท่านก็ตั้งจิตอธิษฐาน เป็นผู้มุ่งมั่นจากนั้น ท่านเอาชนะกิเลส ท่านว่าถึง เลือดเนื้อเชื้อไขเจือเหือดแห้งตายไปก็ตาม ข้าพเจ้าจะไม่ลุกออกจากสถานที่แห่งนี้ เพราะท่านมุ่งมั่นถึงขนาดนั้น เพราะในสุดท่านก็ได้ชนะกิเลส พญามารชนะนางตัณหาราคะอรดี จากนั้นพระองค์ก็กำหนดลมหายใจเข้ารู้หายใจเข้าหายใจออกรู้หาย จากนั้นพระทัยใจขององค์รวมสงบลงเป็นหนึ่ง ใจจิตรวมเพราะว่าไม่มีสิ่งมารบกวนอะไร สิ่งมารบกวนภายนอกไม่มีละพยามารก็ไม่มารบกวนจิตเป็นเอกเทศไม่เพ่งมองไปทางกายละ มีแต่ดูใจอย่างเดียวใจจิตสงบ เป็นเอกเทศไม่รับรู้ทางกายนะ ใจก็เน่งเป็นเอกเทศ พอจิตใจรวมสงบเท่านั้นแหละท่านเกิดญาณทัศนะเกิดฌาน เกิดความรู้พิเศษขึ้นมาเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้อันนี้คือ เป็นแนวแถวของพุทธะนะ พระพุทธเจ้าท่านต้องได้ตรัสรู้อย่างนั้น เพราะนั้นเรื่องการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงทั้งมวลนะ มันออกมาจากสมาธิตรงนั้นเรื่องเน้นเรื่องสมาธิเนี่ยนะเราจะไปเน้นเรื่องกฎเรื่องระเบียบเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องความร่ำมั่งมีสีสุขอันนั้นปลายนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ